เน้น ว่าที่วงจรปิดตรงวันที่แล้ว
กล้องนี่บันทึก ล่าสุดเป็นวันที่ 16 เดือนธันวา
แกไปจำหายใส่ในกองควรนั่นน่ะ ถึงปอก
ก็อันนี้เขาแชทมาเมื่อไหร่ครับ
ฮะ
แชทมาเมื่อไหร่ครับ
เส้นมาประมาณกี่โมงเดี๋ยวผมดูนะ
ตอนเจ้านี่เลยมั้งครับ อันนี้โทรอันนี้เพื่อนที่แชทบอกนะครับ
เออ10 9:58นี่น้อยนะ
อืม
โทรมาแล้วให้ลูกสาวโทรกลับ
อ๋อ
10:30
อันนี้เพื่อนที่อยู่ที่ไหนครับแกอยู่ที่ไหน
อยู่ที่กรุงเทพครับ เนี่ยคือไก่อีน้องจบกรุงเทพก่อน ไก่อะไม่อยากไปหรอก ไม่อยากไปกทม ด้วยเนาะ
พ่อครับ
เอาอะ เอามาสู้
พ่อครับล่าสุดได้ยินว่ามีการติดต่อกับ น้องโปเต้ติดต่อไปหาเพื่อน
ใช่ครับน้องโปเต้ติดต่อไปหาเพื่อนที่ เพื่อนสมัยเรียน ลาดกระบังครับ
บอกว่ายังไงบ้างครับตอนติดต่อกลับมา
น้องเขาคุยกันบอกว่า มึงอยู่ไหนกูเป็นห่วงนะ มึงไม่ต้องห่วงกูอันนี้โปเต้ตอบนะมึงไม่ต้องห่วงกูหรอก
อ๋อ
กูสบายดีตอนนี้ดีแล้วที่กู ยังไม่ตาย พูดว่าอย่างนี้ครับ
หมายว่า ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ
แต่น้องเพื่อนของโปเต้นะ ชวนให้ไปอยู่กรุงเทพด้วยก็ได้ไป พักสบายใจที่กรุงเทพ แต่โปเต้ตอบว่าไม่ไปมันไกลไม่อยากไปกทมประมาณนี้แหละครับ
แสดงว่ายังอยู่ใกล้ๆ
ครับผมก็เชื่อว่าคงอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละครับ
หลังจากได้รับการติดต่อมาบอกแบบเนี้ยทางครอบครัวมีความรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ดีใจกันนะครับดีใจกันจนน้ำตาไหลอ่ะ
แล้ว การค้นหาเหรอครับยัง จะมีต่อไป
ครับวันนี้ผมก็ จะมีการค้นหาอยู่ครับแต่เมื่อวานนี้ปูพรม ไปเลยใช้รถหลายคันอยู่นะครับ ใช้ คนก็เยอะอยู่แต่ก็ไม่เจอแต่วันนี้คือความหวังเนี่ยอยากจะให้เจ้าที่ตำรวจสปอ.แม่ลาว หรือสปอ.ที่ใกล้เคียงนะครับ ช่วย ประสานงาน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็สปอ.แม่ลาวก็อยากจะพึ่งพาทางที่ ธนาคาร นะครับ ทางธนาคารทาง ไปบริษัทของ iPhone ที่น้องใช้โทรศัพท์อยู่ครับ
คืออยากจะรู้การเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารกับโทรศัพท์ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ที่ธนาคารก็อยากจะ ทราบว่ามีการเคลื่อนไหว ในบัญชี ล่าสุดเมื่อไหร่ใช้บัตร ATM ตรงไหนแต่การโอนเงินเนี่ยน้องเขาปิดโทรศัพท์ไปแล้วมันคงจะไม่ใช้หรอกนะครับ
อืม
ในความคิดเนี่ยคงจะไม่ใช้แต่ คิดว่าคงจะ ใช้บัตร ATM กดเงินนะครับ กดเงิน
อืม คิดว่าแกมีเงินสดติดตัวไปเยอะไหม
น้องเขา แทบจะไม่ใช้เงินสดมากนะปกติเนี่ยน้องเขา ไม่ได้ใช้เงินสดแต่ น้องเขาขายของ เปิดร้านขายของน้องเขาเก็บทุกวันก็ไม่ได้เอาติดตัวไปด้วยนี่
อืม
ยังอยู่ในกล่องอยู่ที่น้องเก็บไว้ทุกวันอ่ะ
ครับ ได้ยินว่าแก จะกินยารักษาโรคซึมเศร้า
ใช่ครับน้องเขา ได้ รู้ตัวรักษาเป็นโรคซึมเศร้ามาก็ประมาณ
นะ
เกือบปีละ น้องก็กินยาอยู่ครับ กินยาทุกวันนั่นแหละ
อืม แล้ว อันนี้แกไม่ได้เอาไปด้วย
แต่ตอนที่แกออกบ้านไปเนี่ยไม่ได้ไปด้วยครับยายังอยู่ที่บ้านนี่แหละและตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ผมนี่อยู่
ตอนนี้ก็ย่างวันที่ 4เนาะ
ใช่
ครับ ก็อาการ ไม่ได้กินยาก็ไม่ทราบว่าอาการเป็นไง
นี่แหละผมน่าเป็นห่วงมากสุดตอนเนี้ย ยิ่งหลายวันน้อง
อืม
กลัวอาการของน้องเนี่ย โรคซึมเศร้าเนี่ย
ครับ
มันจะ ไปเยอะกว่านี้ ที่ผ่านมาน้องมีกินยาควบคุมอยู่ครับ
อืม แกเคยหายไปแบบนี้หรือเปล่า
ไม่เคยหายนะครับแต่ว่าไปเที่ยวอะไรนี่พอมีอยู่ ถ้าไปเที่ยวมาก็ เคยไปเที่ยว ก็ประมาณตี 3 ตี 4ก็กลับ
อืม
มีอยู่ครับ
โดยลักษณะนิสัยแกเป็นคนขี้น้อยใจหรือเปล่าเลย
ลักษณะนิสัยแกก็เป็นคนเรียบร้อยนะ อ่อนโยนอยู่ ไม่ก้าวร้าว
แต่เคยแสดงอาการน้อยใจครั้งนี้ก็คิดว่ายังเป็นเหตุน้อยใจหรือเปล่า
ครั้งนี้น้องคงจะ เครียดอ่ะ
อืม
คงจะ ประมาณที่ว่า มันเป็นเทศกาลเนาะ
ครับ
ของสิ้นปีเนาะ
อา
น้องอาจจะได้ ดื่มแอลกอฮอล์กับเพื่อนกับญาติพี่น้องที่มาต่างจังหวัดมั่งอย่างเงี้ย ก็คงจะบางทีอาจจะเผลอ อาจไม่ได้กินยาควบคุม แล้วก็ อาจจะไปโดนอะไรสะกิดใจ น้องก็เลยน้อยใจขึ้นมาแบบนี้ครับ
อืม
ผมคิดว่าอาการของน้องเนี่ยคงจะ ลืมกินยาควบคุมตอนที่น้องเขา
อืม
กินเหล้ากินอะไรกับเพื่อนผมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่นะครับ
เอ๊ะแกมีอาการเนี่ยตรวจพบว่ามีอาการเนี่ยนานหรือยังครับประมาณสัก กี่ปี
มีอาการนี่ประมาณ ไม่ถึงปีมั้งไม่ประมาณไม่ถึงปีนะ
ไม่น่า ไม่ถึงปีนะ
ครับผม
แปลว่าอาการยังไม่ค่อยหนัก
ครับ อาการน้องตอนแรกเนี่ยหนักอยู่พอสมควร
อ๋อ
หนักอยู่พอสมควรที่พ่อรู้ว่าน้องเขา เป็นแบบนี้นะ
ครับ
ก็น้องเขาอยู่กรุงเทพนะน้องเขาอยู่คนเดียว
อืม
พักที่หอทำงานของ บริษัท AIS น้องเขาพักกรุงเทพ
อืม แต่ก็เป็นมาได้ระยะหนึ่งครับ
ใช่
ความหวังในการเจอตัวเนี่ยตอนเนี้ยทางครอบครัวมีความหวังมากน้อยแค่ไหนครับ
ตอนนี้มีความหวังมาก มาก 80% ตอนนี้
ก็คือสบายใจบ้างแล้ว
ครับผมแต่ความสบายใจ ก็ดี ก็พอ สัก 30-40%
อืม
แต่ คงเหลืออยู่เนี่ย 1อาการของน้องไม่ได้กินยา2อยากจะเจอน้องเนี่ย ได้เร็วที่สุด ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ แต่ความหวังของพ่อและญาติพี่น้องตอนนี้เนี่ย ยังติดใจเรื่อง ธนาคาร กับ
โทรศัพท์
บริษัท iPhone นะครับ
อืม
ของศูนย์โทรศัพท์ของน้องเขานะ
อยากได้ความช่วยเหลือตรงจุดนี้
อันนี้นะครับ ครับอยากได้ความช่วยเหลือตรงนี้โดยเร็วที่สุดครับ
ครับผม